สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ ไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เวสต์แฮมเจอกับวัตฟอร์ด แข่งในเวลาตี 2:45 นาทีครับ ไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันครับ เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านเวสต์แฮม เกมนี้ได้ข่าวดีครับ อันโตนิโอจะกลับมาสู่ทีมอีกครั้งครับ หลังจากไม่ได้ลงสนามในเกม FA ครับ ส่วนที่ลงไม่ได้เนี่ยก็จะมีมาซูอากูกับลานซินี่ครับสองคนนี้เจ็บ แต่พักหลังก็ไปสำรองอยู่แล้วแหละครับสำหรับลานซินี่คนอื่นฟอร์มดีมากๆเลยนะ ที่เหลือพร้อมลงสนามหมดครับ เคิร์ซูมา ดอสัน เคสเวล ทูฟาวพวกเนี้ย4ตัวนี้ก็ถือว่าเหนียวแน่นพอสมควรเลยครับ แล้วก็มีกองกลางชั้นยอดอย่างดีแคนไรท์ด้วย เบนลามา ฟอร์นัลโบเว่น พวกนี้ฟอร์มดีๆทั้งนั้นครับ เวสต์แฮมก็ต้องการแต้มกลับมาแหละ ส่วนทางฝั่งของวัตฟอร์ดทีมเยือนครับ เปลี่ยนกุนซือมาแล้วเยอะมาก ตอนนี้นี่ก็เป็นรอยฮอดสันเลยครับ กุนซือผู้เฒ่าเลยเนี่ยพาทีมเก็บได้1แต้มแล้วนะในเกมที่แล้วครับ เกมนี้เนี่ยจะได้เอ็มมานูเอล เดนิส ดาวซันโวของทีมกลับคืนทีมอีกครั้งครับ หลังจากติดโทษแบนไป ผู้เล่นคนอื่นๆก็พร้อมลงสนามเลยครับ โจชัวคิง ทิโซโก้ พวกนี้ก็พร้อมทำเกมให้กับวัตฟอร์ดครับ ถ้าพูดถึงฟอร์มแล้วเนี่ยผมว่าเวสต์แฮมยังดูดีกว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยขยับขึ้นไปเป็นอันดับ 4 แล้วด้วย ถ้าต้องการแซงกลับไปเนี่ยก็ต้องชนะในเกมนี้เลยครับ ตอนนี้แมนยูมี 38 เวสต์แฮมมี 37 ครับ ส่วนวัตฟอร์ดนี่ก็ไม่ได้ต่างกันครับ หนีตกชั้นครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 18 ครับ มีอยู่ 15 คะแนน แม้ว่าเวสต์แฮมช่วงหลังฟอร์มจะไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่วันนี้ผมเชื่อว่าเวสต์แฮมน่าจะกลับมาได้นะครับ ด้วยการที่ได้เล่นในบ้านด้วย แล้วก็วันนี้ชนะ 1 ลูกก็ไม่ได้เป็นอะไรครับ ก็รอลุ้นเม็ด2เอาละกันครับ วันนี้น่าเชียร์เวสต์แฮมครับ ใครอยากร่วมสนุกกีฬาลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ กดเข้าไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ